หลังจากที่ฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ WBC ชาวเม็กซิกันเดินทางมาถึงไดรัสพร้อมกับตัวแทนของเขาฮวนคาร์ลอส เฮอร์นันเดสตั้งแต่เช้าวันอังคารนั้นหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเทรนเนอร์ของเขาจึงไม่เดินทางมาด้วยอย่างไรก็ดีทางเฮอร์นันเดสก็ได้เปิดเผยว่าทางเทรนเนอร์ของเอสตราด้านั้นไม่ได้เดินทางมาด้วยเที่ยวบินเดียวกันแต่จะตามมาถึงในวันพุธนี้ตามเวลาท้องถิ่นไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาตามข่าวลือแต่อย่างใดโดยรายงานข่าวระบุว่าหลังจากที่ทางเอสตราด้านั้นดูจะเครียดไม่น้อยกับการเดินหาห้องพักของเขาในโรงแรมทอมสันแต่พอหาเจอแล้วเขาก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นก่อนที่จะเอาข้าวของไปเก็บและพักผ่อนครู่หนึ่งจากนั้นจึงลงไปที่ชั้น 4 เพื่อทำการตรวจโควิดจากนั้นเขาก็รีบกลับขึ้นมาห้องทันทีก่อนที่เขาจะลงมาซ้อมเบาๆในช่วงบ่ายในยิมของโรงแรมโดยที่เฮอร์นันเดสนั้นได้ปฏิเสธข่าวลือที่ว่าทางเอสตราด้านั้นมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะก่อนเดินทางมาอเมริกาในตอนเช้าวันจันทร์นั้นเอสตราด้าก็ยังรับประทานอาหารเช้าได้ตามปกติไม่ต้องอดอาหารแต่อย่างใดนั่นเอง